สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการจ่ายค่าน้ำประปาด้วยแอปของการประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งแอปตัวนี้นะครับ ก็ได้ติดตั้งไว้ที่มือถือไว้แล้วนะครับ สำหรับท่านที่ติดตั้งใหม่ก็สามารถโหลดจาก Play Store มาติดตั้งได้เลยนะครับ ซึ่งแอปนี้ก็ทำให้เราสะดวกในการจ่ายนะครับ ไม่ต้องไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทำให้ต้องเสียค่าบริการและเสียค่าเดินทางนะครับ ซึ่งแอปของของการประปานะครับ ก็เราสามารถใช้แอปธนาคารสแกนได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเปิดแอปขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้กดตรงชำระเงินนะครับ ซึ่งมีบนซ้ายมือ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ซึ่งด้านล่างจะอยู่ขอบล่างนะครับคำว่าชำระเงิน ก็สามารถกดเข้าไปดูได้ทั้งสองจุดนะครับ กดขึ้นมาก็จะมียอดเงินที่ต้องชำระนะครับ ซึ่งเราสามารถกดโหลดตรง คิว อาร์ Code หรือว่า Barcode นะครับ ขั้นตอนก็เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดบันทึก ซึ่งเราจะลองใช้บาร์โค้ดนะครับบันทึก เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปเปิดที่แอปธนาคารนะครับ ก็จะใช้ธนาคารไทยพาณิชย์ในการชำระเงินนะครับ เมื่อเปิดแอปธนาคารขึ้นมานะครับ ก็ตัวแอปธนาคารตัวนี้ก็จะเซ็นเซอร์นะครับในการเปิดแล้วก็กดตัวสแกนนะครับ ซึ่งตัวในวิดีโอก็ไม่สามารถแสดงภาพได้นะครับ ในธนาคารที่เรากดแอปขึ้นมานะครับ ก็เรากดเลือกสแกนจ่ายแล้วก็กดภาพบาร์โค้ดที่เราเซฟมานะครับ กดเสร็จแล้วกดสแกนนะครับ จากรูปภาพบาร์โค้ดก็ยอดเงินก็จะขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาแล้วก็เราก็ตรวจสอบว่ายอดเงินถูกต้องไหมที่อยู่หมายเลขของผู้ใช้ถูกต้องไหมนะครับ ก็เป็นหมายเลขผู้ใช้เป็นหมายเลขของเราเองนะครับ ถ้าหากถูกต้องแล้วนะครับ ก็เราก็จะกดยืนยันในแอปธนาคารที่เราชำระเงินนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดยืนยันเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถตรวจสอบอีกครั้งนะครับว่าเราจ่ายสำเร็จไหมนะครับ เราก็กด ตัวแอป ธนาคารนะครับ ก็กดกลับออกมาก่อนนะครับ ตรง หน้าหลักนะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูใหม่นะครับ ซึ่งยอดเงินตอนนี้ก็ ไม่มีเงินที่ต้องชำระแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเราชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มียอดค้างครับ ในแอปเองก็สามารถกดดูประวัติการใช้น้ำนะครับ ตรงสีส้มนะครับ ก็จะมีให้เป็นกราฟนะครับว่า เราใช้ไปแต่ละเดือนกี่บาทนะครับ ส่วนบรรทัดล่างก็ จะทำ จะบอกจำนวนเงินแล้วก็ ปริมาณที่เราใช้ต่อเดือนนะครับ ซึ่งก็สะดวกสบายมากนะครับในการ ตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับว่า เราใช้ไปเท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่งแอปนี้ก็ ช่วยให้ท่าน ในการชำระง่ายขึ้นนะครับ หากท่าน สนใจนะครับในการ ทำคลิป สมาร์ทไลฟ์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ